จากงานที่หลากหลายในวิชาของทัศนมาตรเนี่ยนอกจากนักศึกษาเนี่ยที่จบออกไปแล้วจะทำงานในด้านสาธารณสุขแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานในโรงพยาบาลของรัฐในของเอกชน แล้วก็สามารถจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในบริษัทของเอกชนอยู่หลายแห่ง เนี่ยทั้งในแง่ของผู้ผลิตบริษัทที่ผู้ผลิตเลนส์หรือคอนแทคเลนส์หรืออาจจะเปิดคลินิกสายตา สามารถเป็นวิทยากรให้กับชุมชน สามารถจะทำให้เป็นมีคลินิกของตัวเองในเรื่องสายตาหรือของกล้ามเนื้อตา หรือว่าถ้าสนใจในเรื่องงานวิชาการ ก็สามารถที่จะมาเป็นอาจารย์ได้ ซึ่งตรงจุดประเด็นนี้ก็มีความสำคัญอยู่ค่อนข้างมาก ซึ่งเนื่องจากว่า ทัศนมาตรมีการขยายออกไปมหาวิทยาลัยที่สนใจในการเปิด สาขาทัศนมาตรศาสตร์เนี่ยก็ต้องการความเป็นอาจารย์อยู่อีกมาก และอีกอย่างหนึ่งก็ในสาขาเนี้ยก็จะมีอาจารย์จากต่างประเทศด้วย นักศึกษาที่มาศึกษาเนี่ยก็นอกจากได้เรียนรู้เรื่องวิชาการแล้ว ก็ได้ประโยชน์จากการได้ใช้ภาษาด้วย